สวัสดีครับ บูรพาหนึ่งห้าเก้าหมู่ที่เก้า ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อันนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรนะครับ ถนน ถนนพ่อขุน เอาไปเอาไปเอามาที่เดียวกัน สวัสดีครับตอนนี้ภารกิจ ห้าโมงสามสิบนาทีก็อยู่ในตำบลรอบเวียงนะครับอันนี้เป็นถนนพ่อขุนนะครับอันนี้ จาก ทางถนนที่เข้ามาก็ถูกน้ำท่วมนะครับ ประมาณสัก ถึง ตรงนั้นจะถึงเอวนู่นนะตรงนู้นจะถึงเอว ถนนพ่อขุนนะครับในเขต อ่าตำบล ตำบลอะไรนะตำบลรอบเวียงอันนี้ผมอยู่บ้านที่ สามหมู่เก้าตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นะครับ ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้ว <coughs> ในนี้มีข้าว ประกอบอาหารมาครับมีอาหารของคนอิสลามด้วยนะ เขาขออีกแพ็คนึง เขาขออีกแพ็คนึง เออ มีบ้านเก็บของก็ไม่ทัน รถก็ บางคันก็จอดอยู่ อันนี้บ้านเรือนไทยเฮา
ไม่เข้าต่อคุยนานแท้
อันนี้ ของก็จะกระจายหมดเก็บไม่ทัน น้ำก็แรงหน่อยนะตรงนี้ พอดียี่สิบ กว่าท่านนะครับ อันนี้ครับถนนพ่อขุนนะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ชาวบ้านบางหลังก็ บางหลังก็ยังไม่มีของกินบางหลังก็มีแล้วเพราะว่ามีหน่วยงานอื่นๆผ่านมา ผ่านมาเหมือนกันนะครับ เรากำลังจะไปกันต่อ กับห้าโมงสามสิบหกนาที น้ำถ้าเกิดผมเดินสวนน้ำไปนี่เหนื่อย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสามสิบสองท่านนะครับเราก็อยู่ที่ถนนพ่อขุนนะครับ ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย นะครับสวัสดีสามสิบ สี่ท่านนะครับที่ ดูอยู่ในขณะนี้ใครที่ดูไลฟ์สดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ วันนี้ได้ภารกิจมาหลายภารกิจเลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาตอนใหม่ได้ได้มาหลายภารกิจเลย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีสี่สิบคนนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ พูดคุยกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นป้าศรี ถนนพ่อขุน นี่ครับไม่มีน่าจะไม่มีไฟฟ้านะเพราะว่าดูจากบ้านแต่ละบ้านไม่น่าไม่มีไม่มีไฟเขาตัดไฟหมดแล้ว นี่นะครับเอา อ่าบางท่านก็สมทบมาเป็นเนื้อทรงเนื้อสัตว์ เป็นเงินเป็นเงินมาก็มาประกอบอาหารแจกจ่าย อ่า แจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยนะครับ กับน้ำดื่มได้รับไปแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีหกสิบเอ็ดคนนะครับที่ ดูอยู่นะครับ ต้องเดินแจกข้าวไปอย่างนี้นะ สู้ๆทางเจ้าหน้าที่ ผู้ประสบภัยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคน ซอย สันติสุขซอยหนึ่ง สวัสดี หกสิบห้าคนครับซอย ซอยลึกประมาณนี้ นี่ครับรถก็ ไม่ได้เอาออกอะไรเลยน่าจะของบ้านน่าจะยังไม่ได้มาดูนะครับ ร้านชาพยอม นี่ครับรถโมทรงโมไซค์ กับลงกระบะนี่ตอนน้ำมาเร็วๆนี่น่าจะไม่ทันนะครับ น่าจะไม่ทันนะครับคนก็อยู่ชั้นสองชั้นสองหมด นะครับตอนที่น้ำมามันน่าจะแรงนะฮะ นี่ครับ เขาไม่น่าจะเข้าได้เข้ามาบ้านเลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับดูครับ สภาพ ความเสียหายนะครับที่ ตอนน่าจะตอนน้ำมานะไม่ไม่รู้ว่าน้ำมาหรือว่ารถขับเร็ว หรือเปล่า นี่ครับ สวัสดีหกสิบท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ได้เยอะๆนะเพราะว่าบางทีก็แบตหมดบ้างอะไรบ้างต้องชาร์จแบต ตู้กดลงกดน้ำล้มหมดไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ซ่อมหรือเปล่านะ นี่รถ ก็จอดอยู่ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ สถานรับเลี้ยง เด็กเนอร์เซอรี่ น้ำก็เป็นกลิ่นคาวๆตอนนั้นน้ำไหลแรงเลยทางนั้น น่าจะเป็นคลองหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีใบตรงใบตองนะใคร น่าจะไม่มีใครมาดูเลย เดินไปเร็ว นี่รถ เก๋งคันนี้ก็น่าจะ ออกไม่ทันนะ น่าจะปล่อยจมน้ำเลย เพราะว่าประชาชนบางส่วนก็ อยู่ในบ้านบ้างบางบางส่วนก็ออกไปอยู่บ้านญาตินะครับเพราะว่า น้ำมันน่าจะมาเร็วมาแรง เวียงชัย นี่ครับเดี๋ยวสำหรับมีภารกิจอะไรเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทอดบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ